โอเค
ค่ะเป็นความ
ที่เรา
อ่ะ
รักที่งงๆนะ
มาไหม นี่ดูอินนะเพราะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อน
ใช่ค่ะอินมาก
เอาครั้งแรก
ๆมาครั้งแรก
โอ้ย เอาแบบเป็นเรื่องราวสุดได้ไหมเพราะก่อนหน้านี้มันจะแบบว่า
ไม่เอาครั้งแรก
เอาครั้งแรกต่อให้มันสั้นก็ได้ไม่เป็นไร
เอาที่มันรู้สึกอะ มาครั้งแรก
ครั้งแรก
แบบเดี๋ยวแบ๊วๆอ่ะ
คุยครั้งแรกเลยเหรอ
เร็วเดี๋ยวต้องตีความ
ม
พอตอนให้เล่าไม่มีใครเล่า
อ่ะครั้งแรกก็ม.3เลยค่ะ แต่แบบว่า เหมือนเพื่อน เราเห็นรุ่นพี่ใช่ไหมแบบอยู่วงโยธวาทิตเราก็เห็นรุ่นพี่แบบว่าเล่นดนตรีกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่คนนี้เท่ว่ะเป่านู่นเป่านี่แล้วก็แบบชมเท่อะไรอย่างเงี้ยหลายคนแต่ว่า <laughs> มีเพื่อนหรืออะไรไม่รู้อะ มาแซวว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งชอบเรา แล้วก็ตอนหลังเขาก็แบบโทรมาคุยด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบว่าค่อนข้างแบบว่าอะไรนะเป็น baby face นิดนึงจะแบบว่ามีคนมาจีบเยอะค่ะช่วงม.3แล้วแบบรุ่นพี่คนเนี้ย เขาก็มาชอบแล้วเราก็เห็นแบบพี่เขาเท่ดีนะแบบว่าเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในวงเดียวกันแล้วก็แบบเป็นหัวหน้า part ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอคุยกันสักพักหนึ่ง คุยไป กี่เดือนหรือว่าคุยไปหลายเดือนเหมือนกันค่ะไม่แน่ใจหรือว่าปีไม่รู้อะ แล้วแบบพี่เขาก็มาขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปคบกับพี่เขาแล้วคบได้ประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็ขอเลิกพี่เขาเพราะรู้สึกว่ามันแปลกๆเวลามีแฟนแล้วมีคนล้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรักครั้งแรกมันแบบสั้นมาก
แล้วอะไรที่เราคิดว่ามันคือความรัก
มันเหมือนไม่ใช่ความรักเราแค่แบบว่าพี่เขาเท่ดีเฉยๆอะค่ะมันไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีโมเมนต์แบบตาเป็นประกายแบบสองสาวนี้
ไม่มีอะค่ะถ้ามีใช่เพราะว่า
ไม่มีเหตุการณ์กินไก่เลย
ไม่มีเพราะว่าตอนนั้นมันยังเด็กมากถ้าแบบว่าโตจริงๆจะแบบว่า
กินไก่อยู่ เขาป.6 นะเขาจำได้นะ
หนูช่วงถ้าเป็นช่วงนั้นหนูไม่มีเลยจริงๆเพราะแบบว่าเป็นคนแบบเฉยๆแบบอะไรเพื่อนบอกว่าอันนี้ดีเออดีดีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบว่า ถ้ามีจริงๆก็ ก่อนหน้าคนล่าสุดน่าจะแบบว่ามีโมเมนต์อะไรอย่างนี้มากกว่า ค่ะ
โอเค
อย่าเลย
อันนี้อันนั้นหลังไมค์โอเคแต่อันนี้คือเป็นไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช่หรือ
โอ้ย
ใช่คิดว่าไม่น่าจะใช่ค่ะมันเด็ก
ไม่ใช่ โอเค
เอาใหม่เอาคนก่อนหน้าคนล่าสุดเนี่ยอยากฟัง
<laughs> เดี๋ยวไปเล่า
เดี๋ยวเป็นประเด็นนะ
เดี๋ยวไว้ไปเล่ากันตอนในห้องนอนละกันนะโอเค ตีความละกัน
ได้เข้าห้องเลยน่ะ
อ่ะเพลงแรก